สวัสดีจากอเมริกาค่ะ วันนี้เสียงยังไม่ปกตินะคะ แต่คลิปเนี่ยถ่ายไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเพิ่งจะมาพากย์เสียงทับนะ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาล Thanksgiving นะคะ หรือวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองเนาะ เป็นวันสำคัญของคนอเมริกันนะ หลายคนก็กลับบ้านไปฉลองกับครอบครัวนะคะสำหรับเราสองคนไม่ได้กลับไปฉลองกับคุณพ่อคุณแม่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งย้ายบ้านมาไม่นานนะคะ ทุกอย่างก็ยังไม่ลงตัวนะ ก็เลยยังไม่อยากเดินทางช่วงนี้ แต่เราก็จะไปฉลองที่บ้านน้องสาวนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะขับรถไปประมาณ 45 นาที วัน Thanksgiving เนี่ยเขาก็จะกินไก่งวงกัน ก็เลยทำให้ไก่งวงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ Thanksgiving เนาะ วันนี้มีลูกค้าสั่งขนมปังซาวโดที่เป็นรูปไก่งวงนะคะ แต่ก็บอกลูกค้าไว้ก่อนแล้วว่าไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ายังไม่เคยทำนะ ลูกค้าบอกว่าทำไปเลยไม่เป็นไร เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ออกมาอร่อยอยู่แล้ว เขาก็เป็นลูกค้าประจำอยู่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็พยายามทำเต็มที่ก็ผิดพลาดตรงที่น้องมันอ้วนมากนะคะ มันก็เลยปริออกมาแบบนี้นะคะ หนูก็ถ่ายรูปส่งไปให้ลูกค้าดูตอนแรกว่าจะทำก้อนใหม่ เขาบอกว่าไม่เป็นไรอย่าทิ้งนะ เขาจะเอาก้อนนี้แหละ หนูก็เลยใช้สีจากธรรมชาตินะคะ เป็นสีจากบีทรูทและมีสาหร่ายสีน้ำเงินนะคะ ก็มาผสมกันแล้วก็มาตกแต่งนิดหน่อยให้มันมีสีสันนะ ออกมาก็พอใช้ได้นะคะ น่ารักดี จริงๆแล้วการทำขนมปังซาวโดเนี่ยมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ทำแล้วมันสนุกนะ มีความสุข คนทำก็มีความสุข คนกินก็มีความสุขค่ะ